อ่าคือ จริงๆเนี่ยพี่พลเป็นน่าจะเป็นคนแรกๆที่ผมเจอที่สอนเรื่องการเทรดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนแรกที่มาเจอพี่พลเนี่ยเจอใน YouTube ตั้งแต่น่าจะ3 ปีที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีดวงตาเห็นธรรม <laughs> เรายังไม่รู้ว่า เอ้ยอันไหนครูแบบคนไหนคืออันนี้คือดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วตอนนั้นก็เลยสรุปว่าเราไม่ได้ลงเรียนกับพี่พลแล้วเหมือนไปโคจรไปหลายหลักสูตรมากทั้งอาจารย์ต่างชาติทั้งอาจารย์คนไทย เป็นแบบ ICT RTM อะไรอย่างเงี้ยครับจนโคจรกลับมาที่เดิมเราเริ่มมีพื้นฐานความรู้มาแล้วเราก็กลับมาฟังไลฟ์พี่พลใหม่แล้วเราก็เลย พอจะบอกได้แล้วว่าอ๋อคนนี้ legit คนนี้ของจริงอะไรเงี้ยสิ่งที่พี่พลพูดเราเคยเรียนมาแล้วเรารู้ว่ามันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไป ส่วนใหญ่ที่ไปเจออาจารย์มาจะเป็นพวกสายเทรดยาวหรือว่า swing trade เป็นหลักซึ่ง win rate ก็จะต่ำแล้วก็RR จะเยอะแต่ผมรู้สึกว่าเรา มันไม่ตรงจริตเราเห็นแบบ win rate ต่ำแล้ว เราไม่สบายใจอะไรเงี้ยครับพอมาเจอพี่พลเลยตัดสินใจว่าเออเทรดสั้นแล้ว win rate สูงๆนี่แหละที่แบบสภาวะจิตใจมันจะไม่ on tilt ง่ายอะไรเงี้ยครับ คือว่าก่อนหน้านี้ครับผมเคยเหมือนพยายามสร้างกลยุทธ์เทรดสั้นด้วยตัวเองแต่ว่า มันก็ขาดขาดเกินเกินด้วยความที่ประสบการณ์เราก็ไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ work บ้างบางช่วงบางช่วงตลาดไม่ดีก็คือพังเลยก็สอบกองทุนตก เราก็เลย มาอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนั้นพยายามแกะแล้วครับแต่ว่าใน case study ที่พี่พลลงให้เนี่ยส่วนใหญ่พี่พลจะน่าจะลงเป็น time frame แบบ อันนี้พูดได้ไหมครับ <laughs> เป็นพี่พลจะลงเป็น time frame M15 แล้วทีเนี้ยผมก็พยายามแกะตอนแรกก็เข้าใจว่าบางอันเป็น break out บ้างอะไรบ้างแต่ว่า เหมือนเราไม่รู้ว่าหน้าเทรดมันเป็นยังไงกันแน่ไม่รู้ว่าคำว่า pullback เนี่ย พี่พลมีเล่นท่าไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ อืมรู้สึกว่า ตรงจริตครับแล้วก็เรามองหาอาจารย์ที่สอนสไตล์เทรดแบบ scalping แบบนี้อยู่แล้วด้วยแต่ว่ามันมีคำพูดหนึ่งในไลฟ์ของพี่พลที่ วันนั้นคือผมปักใจเลยว่าต้องคนนี้แหละ <laughs> เราน่าจะเจอแล้วอะไรเงี้ยครับคือวันนั้นน่ะ พี่พลพูดว่าคนส่วนใหญ่เทรดไม่ได้เนี่ยชอบไป แก้พยายามจะแก้ปัญหา psychology ซึ่งผมก็มองว่าจริงคนส่วนใหญ่เทรดเสียเนี่ยพูดเรื่อง psychology หมด แต่พี่พลบอกว่ามันไม่ psychology คนส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกมันมีปัญหาเพราะว่าหน้าเทรดเราอ่ะมันไม่ได้เรื่อง พอผมฟังคำนี้เสร็จผมก็แบบเออจริงแล้วก็ลองนึกย้อนกลับไปว่า ถ้าเราเทรดไม่เสีย เราจะเครียดไหม <laughs> ผมก็คิดว่าเออแล้วกูจะเครียดทำไมถ้ากูเทรดได้ผมก็เลยเอองั้นเราก็หาอาจารย์ที่ทำให้เราเทรดได้สิ psychology แบบมันจะกลายเป็นเรื่อง รองลงมาทันทีอะไรเงี้ยครับผมชอบ concept นี้มากก็เลยทักพี่พลเลยครับวันนั้น ก่อนมาเทรดกับพี่พลเนี่ย กลยุทธ์ที่ซ้อมเยอะขนาดว่าเอาไปสอบเนี่ยจะมี มันเป็น SMC ที่ผสานความ multiple factor เข้าไปอะครับมีแบบเอาท่ายากผสมเข้าไปตามสไตล์อาจารย์ที่เขาเป็นโค้ชเรา ซึ่งถามว่าชอบไหมผมก็ชอบแล้วก็ทำกำไรได้ด้วยครับ เพียงแต่ หน้าเทรดเนี่ยเขาเทรด time frame ใหญ่กว่านี้แล้วก็ผมรู้สึกว่ากว่าจะได้เทรดแต่ละทีอะช้ามากแล้วก็ด้วยความที่ win rate อ่ะมัน50-60%ผมมองว่ามันตอบได้ยากว่า ไอ้อันเนี้ยเราพลาดเพราะพลาด หรือพลาดเพราะว่ามันเป็นไปตามหน้าเทรดแล้วแต่ win rate เราต่ำ ผมเลยรู้สึกว่าเวลาเราซ้อมเองโดยไม่มีอาจารย์แล้ว win rate มัน50-60เนี่ย มันเกิดคำถามเยอะแล้วเราไม่ชอบเราสภาพจิตใจก็แย่ไม่รู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยเราพลาดเพราะ พลาดจริงๆ <laughs> หรือก็พลาดแบบจำเป็นต้องยอมอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นผมเลย ช่วยอาจารย์อีกคนหนึ่งแบบนั่ง develop backtest เป็นลูกมือให้เขาแล้วก็ได้หน้าเทรด scalping มา ซึ่งตอน backtest รอบแรกเราคิดว่าเจอ Holy Grail แล้ว คือกำไรแบบสุดยอดมากเป็นหน้าเทรดก็คือ break and retest ทองคำอะครับ เพียงแต่ว่าพอผมมาสอบจริงแล้วมาเทรดเองอ่ะ จะแบบ เจอ sideway คือไส้แตกตลอด <laughs> แล้วก็เลยกลายว่ามันก็เหมือนเราต้องไปออกแบบออกความเสี่ยงต่ำมากๆเพื่อให้มันยืนระยะ sideway ว่าไอ้ช่วงไส้แตกนี้เราจะไม่หมดตัว10%ของกองทุน ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่กลยุทธ์ที่ดีในแบบ long run นะครับก็เลยแบบพยายามหากลยุทธ์ใหม่ๆ อืม คือถ้ามองในแง่ผลลัพธ์ตอนนี้อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าดีหรือไม่ดีเพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงฝึกอยู่อะครับแต่ว่า คือผมรู้สึกว่าเรียนกับพี่พลได้หน้าเทรดมาแล้วมีแนวทางคือแนวทางมันค่อนข้าง subjective ว่าอันนี้เราทำถูกหรือทำผิดคือต่อให้ไม่มีพี่พลคอยมาแบบแก้ให้ดูให้ พอเรียนจบเนี่ย เริ่มตอบได้แล้วว่า เวลาซ้อมแล้วเสียเนี่ยกลับมานั่งวิเคราะห์อ๋อเราเสียเพราะอันนี้นะพี่พลเคยบอกไว้แล้วบอกแล้วบอกไว้แล้วพี่พลก็จะมีให้จดสรุปให้จด เรื่องที่คนเขาพลาดบ่อยๆตอนเรียนอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาเทียบก่อนว่าเอ้ยเหมือนเวลาพลาดเสร็จมันใช่ไอ้อันที่เราพลาดบ่อยๆไหม checklist ถ้าไม่มีค่อยไปถามพี่พลแล้วผมชอบที่เวลาถามพี่พลเนี่ยผมเป็นเจ้าหนูจำไม่ <laughs> คือถามแม่งทุกเรื่องแต่ว่า พี่พลจะไม่ได้ให้คำตอบแบบว่า ป้อนให้เราเลยไม่แบบว่า spoon fed เราแต่ว่าพี่พลจะ บอกให้คิด พี่พลให้หน้าเทรดมาเหมือนเป็น guideline กลางๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว execution หรือว่า แบบการมองการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับเวลาถามพี่พลเยอะๆพี่พลก็จะพยายาม ปลูกฝังว่าเอ้ยอันเนี้ยมันแอบเป็นเรื่องที่เราต้อง มีเป็นของตัวเองนะคือจะไม่ใช่แบบพี่ครับอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วพี่พลตอบเลยจะน้อยมากที่เป็นคำถามที่พี่พลจะตอบตรงๆแบบนั้น ผมก็เลยชอบสไตล์ที่ทำให้เหมือนนักเรียนไปต่อยอดเองได้ครับ คือผมมองว่า จริงๆแล้ว value ส่วนใหญ่ของการที่เราไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยครับ คือการที่เราได้คุยได้ถามอาจารย์เป็นหลักคือแม้ว่าเราจะจ่ายเงินเป็นแสนเนี่ยจริงๆไอ้ค่าหน้าเทรดค่าความรู้อ่ะมันอย่างถ้าเป็น SMC อย่างเงี้ยคือหน้าเทรดดู YouTube เอาก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ด้วยซ้ำแต่ว่า คีย์สำคัญมันคือการได้ถามครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเจอเลยคือ ระบบการสอนของพี่พลจะเหมือนเราอยู่ในห้องเรียนของโรงเรียนนะครับคือหลักสูตรเนี่ย มีการวางเป็นระบบกว่าคือจะไม่มาแบบหมัดเมาเอาหน้างานว่าได้เท่าไหร่วันนี้เอาเท่านั้น10 ชั่วโมงราคาเท่านี้นะชั่วโมงแรกได้เท่านี้ได้เท่านี้แต่ของพี่พลจะระบุมาชัดเจนเลยว่าช่วงเวลานี้ทำอะไรช่วงเวลานี้ฝึกอะไรต่ออะไรต่อการบ้าน แล้วเวลาพี่พล สอนเนี่ยคือพี่ พลจะ มีความคาดหวังที่นักเรียนสัมผัสได้ ว่าวันเนี้ยกู <laughs> ทำให้พี่พลน่าจะไม่พอใจนะแต่ไม่ใช่ว่ามาดุหรืออะไรเพราะว่าคนที่เรียนก็ผู้ใหญ่ก็โตๆกันแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่า พี่พลก็จะออกแนวว่าถ้าเรามาตั้งความหวังแล้วก็บอกกับพี่พลว่าพี่ครับผมอยากเทรดเต็มเวลาแต่การบ้านไม่ทำมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะโดนแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราเรียนรู้ แบบเป็น side job เรามีงานประจำที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอันนี้คือพี่พลเขาก็จะโค้ชเราโดยอิงเอาเป้าหมายเราเป็นหลักอะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตเนี่ยที่ผมเจอกับการเทรดมาคือเวลาผมพลาดผมไม่รู้ว่า ผมพลาดตามระบบหรือผมพลาดเพราะว่าผมทำผิด แล้วผมมองว่าระบบพี่พลเนี่ยอย่างแรกคือ win rate มันควรจะต้องสูงมากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามัน drop ลงมาต่ำกว่าสัก80กว่าๆปลายๆเนี่ยเราก็เอะใจได้แล้วว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่ระบบมันเป็นที่เราแล้ว อย่างที่สองคือ ด้วยความที่เรา ได้ดูวิดีโอเยอะมากอะครับหลายความผิดพลาด ที่เราพลาดเนี่ยมันเคยมีรุ่นพี่ที่เขาเรียนกันก่อนมาพลาดมาแล้ว แล้วเราก็ แบบเหมือนจดมาว่าอะไรคนพลาดบ่อยส่วนใหญ่มันพลาดเดิมๆทั้งนั้นผมก็เลยตอบโจทย์มากเพราะว่าแบบเราฝึกเองเราแก้เองได้อะไรเงี้ยครับบวกกับว่าเหมือนเวลาเรียนเนี่ยผมเรียนคลาสกลุ่มใช่ไหมครับมันก็จะมี community ของ เพื่อนๆที่แบบ คุยกันได้อะไรเงี้ยครับเราก็มีคุยกันหลังไมค์คุยกันในกลุ่มบ้าง คือการวาง หลักสูตรแล้วก็กุศโลบายของพี่พลเนี่ยคือตอนแรกผมเป็นประเภทแบบว่า ชอบอ่านชอบดูทฤษฎีแบบว่าเราเหมือนเราเรียนแบบนั้นมาอะไรเงี้ยครับ แต่ผมมองว่าไอ้เนื้อหาที่พี่พลให้มามันเป็น guideline แบบหยาบๆว่าอ๋อหน้าเทรดหลักๆก็ดูอันนี้อันนี้อันนี้นะแต่จุดที่ทำให้เข้าใจจริงๆเนี่ยคือ การที่ดูแบบคลิปวิดีโอทำการบ้านแล้วก็ฝึกทำเองเยอะๆครับ เพราะว่าเหมือนสมมุติว่าหน้าเทรดบอกว่าเออรอเรารอเข้าจังหวะนี้นะแต่คือไอ้จังหวะเนี้ยมันมีหลายแบบเราก็จะต้องรู้วิธีคัดกรองว่าจังหวะเนี้ยมันเข้ายังไงหน้า pullback เข้ายังไงหน้านี้เข้ายังไงแล้วก็ อันไหนควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าการเรียนรู้ส่วนใหญ่แม้ว่าจะมีไอ้เหมือนตัวภาคทฤษฎีมาเนี่ย แต่การเรียนรู้ส่วนใหญ่อยู่ที่การดูข้อผิดพลาดของคนอื่นและการที่พี่พลแก้ให้มากกว่าครับ ผมรู้สึกว่า มากแบบมากเกินพอเลยครับเพียงแต่ว่า มันค่อนข้างขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เรามีโอกาสถามพี่พลเนี่ย เราเอาติดมือมาได้เยอะขนาดไหน เพราะว่าคือผมหลังจากจบมาเนี่ยเราก็มีคุยกันข้างนอกกับเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเยอะใช่ไหมครับก็คุยกับพี่ๆซึ่งเหมือนบางคนในห้องเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าถาม แล้วมันก็จะมีคำถามค้างมาไงครับแต่ผมเป็นแบบเจ้าหนูจำไม่ตลอดเวลา <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่า เออเรื่องที่มันเป็นประเด็นหลักๆอ่ะเรารู้หมดแล้วที่เหลือมาเราคือฝึกเองได้หมดเลย ข้อผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเคยมีคนทำแล้วหรือเราทำซ้ำเองอะไรเงี้ยครับ เลยรู้สึกว่ามันมากเกินพอแต่ถ้าคนที่เขาแบบ อยู่ในห้องแล้วไม่ค่อย interact หรือว่าไม่ค่อย อ่านก็อาจจะต้องไปแกะเอาจากวิดีโอเอาซึ่งอาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าทุกความผิดพลาดเนี่ย มันน่าจะทำเหมือนเหมือนกันทุกคนนะครับ ผมมองว่า ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่รูปเราต้องทิ้ง ความคิดว่า mindset ที่ว่าการเรียนคือเรียน เรียนแบบเรียน ผมมองว่าวิดีโอมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เราไปทำแล้วเรารู้ว่าเรามองหาอะไรในวิดีโออะครับ เหมือนเป็น textbook เล่มใหญ่ๆแบบ400-500หน้าของมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราอ่านผ่านๆอ่ะเราก็อ่านเอาแค่ที่อาจารย์บอกว่าจะออกสอบรู้ กูก็ไฮไลท์แค่นี้เอาแค่นี้เราก็ได้ไปแค่นั้นเป็นหลักแต่ของจริงเนี่ยพอเราไปเทรดมาแบบเฮ้ยกูพลาดตรงนี้พลาดตรงนี้พลาดตรงนี้ เราก็ต้องกลับมาแบบค้นไอ้เท็กซ์เล่มใหญ่ๆนั้นว่าไอ้จุดที่กูพลาดแม่งหาคำตอบได้ตรงไหนวะอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่ายิ่งเราทำไอ้ process เนี้ยซ้ำไปเรื่อยๆเราจะเริ่มมี directory ของตัวเองว่าเอออันนี้นะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ผมเลยมองว่าได้แต่ว่าใช้เวลาครับ ถ้าเรียนกับพี่พลก็อาจจะแบบเออถามได้เลยรู้เลยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าดูเองต้องขยันมากๆ เอาจากบรรยากาศก่อนแล้วกันครับคือผม ท่องยุทธภพมาแล้ว <laughs> เลยไม่ค่อยกดดันกับการเข้าเรียนเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะว่า ปกติประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยผมเพิ่งเข้านอน <laughs> แต่อันนี้คือผมก็เลยแบบเออมันเปลี่ยนเวลานอนไม่ได้ผมก็เลยแบบเอองั้นไม่นอนแล้วกันเรียนพี่พลเสร็จค่อยไปนอนตอนสายๆเอา ก็โอเคครับหลายคนถ้าจะเรียนก็อาจจะต้องแบบเผื่อ ปรับเวลานอนตรงนี้นิดนึง แล้วก็เรื่องความกดดันในคลาสเนี่ย คือก่อนเรียนผมยอมรับว่าเรามาด้วยอีโก้พอสมควรเพราะเรารู้สึกว่า ศาสตร์หลายๆอย่างอ่ะเรารู้มาอยู่แล้วมันไม่น่าจะต้องใช้เวลาเรียนเท่าคนที่เขาไม่รู้ แล้วพอมาถึงก็เลยแบบ ได้รู้ความจริงว่า คนอื่นเขาก็รู้ศาสตร์อื่นมาเหมือนกัน แต่ขยันด้วย <laughs> แต่มึงยังไม่ขยัน เราก็เลยแบบโหคือเราเข้าใจว่าเต็มที่อ่ะการบ้านเขานำเราไม่กี่ชุดหรอก ปรากฏว่าเขานำเราไม่กี่ชุดเติมศูนย์ <laughs> คือ3เติมศูนย์แบบเราทำมา4ชุดเขาทำไป34ชุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมมองว่า มันก็เลย เหมือนเป็นความว่าเราตั้ง expectation ใหม่ว่าเออกูมาแค่นี้นะเราแบบเราต้นทุนการทำการบ้านเราฝึกฝนมาน้อย จะให้มาถึงแล้วแบบ ไปสอบกองทุนต่อหลังจบคลาสเลยเหมือนเพื่อนๆก็คงเป็นไปได้ยากอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเรียนกับพี่พลเนี่ย ถ้าตั้งความคาดหวังให้มันไม่เกินจริงผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีผิดหวังครับ แต่ว่าถ้าตั้งใจว่าแบบไปฟังคนอื่นมาว่าเรียนยังไม่จบก็สอบผ่านฟันแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราโดนฟันแน่นอน <laughs> คือมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับต้องฝึกฝนเยอะ แล้วก็พี่พลดุไหมผมมองว่าเหมือนที่บอกอะครับว่ามีความ เขาเคี่ยวเข็นตามความคาดหวังของเราคือถ้าไปบอกพี่พลว่าอยากจะรวยอย่างงู้นอย่างนี้แต่การบ้านมันสวนทางกันเขาก็คงจะแบบกดดันเราเยอะอะไรเงี้ยครับ ว่าแบบก็มันก็ไม่ฝึกก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเจอกับตัวเองคือมันจะมีการบ้านเราทำไป3ชุด4ชุดเนี่ยชุด3ชุด4เราเริ่มแบบโอ้โห win rate ระเบิด RR กระจายเราก็แบบโหยแม่งหมูว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว คนอื่นเขาทำ30เดี๋ยวกู5ชุดกูสอบเลยเรียบร้อยพอชุด5 win rate หาย แล้วผมก็เลยแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่พลก็บอกว่า มันอาจจะฟลุกก็ได้นะ เราก็เลยแบบไปเหมือนจูนตัวเองกับเพื่อนๆไปขอหน้าเทรดคนเก่งๆมาเราก็เลยแบบ ฝึกตามคือผม หลังจากเรียนเสร็จเนี่ย ผมไม่ได้เริ่มตะบี้ตะบันทำ backtest ต่อเลยแต่ผมอะหลังจากรู้หน้าเทรดแล้วผมเอา case study ทั้งหมดใน Facebook พี่พลทำจนถึงเมื่อวานนี้เลยครับ ก็คือแกะออกมาผมก็แบบว่า มันจะมีหน้าเทรดใครดีไปกว่าหน้าเทรดอาจารย์คือแบบถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรถูกต้องจะเอามานั่งท่องนั่งดูเป็นแบบอย่างเนี่ย ผมก็แบบดูของเพื่อนไม่น่าดีแล้วดูของพี่พล ก็เลยไปแกะมาว่าช็อตเนี้ยทำไมพี่พลเข้าสั้นกว่าเราได้ครึ่งต่อครึ่ง แล้วผมเชื่อว่าถ้าเรียนวิดีโอจบเนี่ย ดูหน้าเทรดก็จะรู้ว่าอันไหนมันควรเข้าสั้นเข้ายาวอะไรเงี้ยครับ ผมมองว่าไม่ควรตั้งเป้าว่าเราจะรีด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 อย่างเดียวแต่ผมมองว่า เอาให้ไม่ตายก่อนดีกว่าพี่พลจะสอนเสมอว่าเอาให้รอดอ่ะเดี๋ยวเงินทอนก็กลายเป็น เงินใหญ่เอง เรียนจบแล้วผมมองว่าพัฒนาไหมพัฒนาขึ้นเยอะครับแต่ว่า ด้วยความที่ยังฝึกน้อยกว่าคนอื่นเยอะอะครับผมเกิดแบบว่า หลงทางบ่อย คือบางทีอะเราเทรดไปแล้วเราแบบอาจจะได้มาหลายวิชาอาจจะไปผสมนู่นผสมนี่จนมัน เริ่มแบบ ผิดเพี้ยนไปหน่อย <laughs> จากปั้นมาสวยๆมันเริ่มเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าทุกๆทุกๆรอบทุกๆรอบก็จะต้องมีการกลับมาตบให้มันเข้าที่หน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็จะใช้ไอ้หน้าเทรดที่แกะของพี่พลกับแกะของเพื่อนๆรุ่นพี่เก่งๆเขาเอามาเป็น guideline ว่า หน้าเทรดเรามันเหมือนกับของที่ควรจะเป็นไหมต้องจูนตัวเองอยู่เรื่อยๆผมมองว่า พี่พลเป็น เป็นหลายอย่างครับ คือผมอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อน <laughs> แต่ว่าก็คือเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นเหมือน รุ่นพี่ที่ หลายๆอย่างประสบการณ์ที่พี่พลเอามาเล่าหรือว่าแนะนำให้ฟังนะครับมันสามารถ apply ได้มากกว่าการเทรดมันสามารถมองการวางแผนการใช้ชีวิตหรือว่าการ manage เวลา manage อะไรต่างๆในชีวิตได้ก็เลย มองว่าแบบเป็นคนที่เราปรึกษาแล้วอุ่นใจ ไม่เหมือน feel ว่าแบบ เราจะถือการบ้านเลขไปถามครูแล้วกลัวโดนตีอย่างนั้นแต่ว่าออกแนวว่าเหมือนเราปรึกษารุ่นพี่คนหนึ่งในบริษัทที่เขาอยู่กับงานงานเนี้ยมานานกว่าเราเยอะๆอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าเป็นคนที่สบายใจ เวลาคุยด้วย แต่คนอื่นอาจจะกลัวหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือผมมองว่าถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ก่อนแล้วกันนะครับผมมองว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่จะ over promise แล้วก็ไม่ใช่ที่ที่จะมาสอนว่าให้คุณตั้งเป้าเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ เอ้ยเรียนกับเรานะวันละหมื่นชิวๆเดือนละ400,000เดือนละแสนนะคือจะไม่ใช่ที่อย่างนั้น แล้วผมมองว่าที่เนี่ยคือเป็นที่ที่ บอกตามตรงที่สุดเท่าที่เรียนมาที่หนึ่ง คือจะไม่มีแบบโฆษณาถึงความสะดวกสบายเขาบอกว่าเรียนกับพี่พลเนี่ย เหนื่อยชัวร์ <laughs> ลำบากชัวร์ แต่ว่าถ้าทำตาม สิ่งที่พี่พลแนะนำให้ทำได้เนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่รวยมากก็รวยน้อยคือไม่มีไม่รวย <laughs> เพราะว่าอย่างพี่พลบอกว่าโอเคจุดที่พี่พลมองว่าโอเคคือการบ้าน50ชุดสมมุติ คนส่วนใหญ่เขาอาจจะทำกัน20-30ชุดก็เริ่มเทรดได้แล้วอะไรเงี้ยครับ ผมมองว่าถ้าใครทำถึง50ชุดตามที่พี่พลบอกจริงๆแล้วทำต่อ ยังไงก็ต้องเจอแนวทางของตัวเอง แน่นอนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับใครที่สมัครเรียนไปแล้วหรือว่ากำลัง วางแผนอยู่ผมคิดว่าถ้าเรียนกับพี่พลให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย ให้ทำเกินที่เราคิดว่าพอดี <laughs> สมมุติว่าเราทำมาถึงเอ้ยเหนื่อยแล้วพักดีกว่าอาทิตย์นี้ได้เท่านี้2ชุดเนี่ยโอเคแล้ว อย่าคิดอย่างนั้น <laughs> มากกว่าดีกว่าเสมอครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนทำ กันบ้านเยอะขนาดนั้นในห้องแบบบางคนคือแบบยิ่ง คนที่ทำกันบ้านเยอะสุดในคลาสผมเนี่ยรู้สึกจะเป็นน้องนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบคือเขามีเวลาว่างพอดีก็คือ ทำแบบหายใจเข้าออกเป็นการบ้านเลยครับแล้วก็ผมก็กล้าพูดเพราะเห็นกับตามาแล้วว่าผลงานเขาอ่ะ ก็ตามการฝึกฝนนะครับคือส่ง win rate สูงแต่เป็นสูงสม่ำเสมอทุกอาทิตย์อย่างของคนที่แบบเดี๋ยว95บ้างเดี๋ยวแม่ง70เดี๋ยวอะไรเงี้ยอันนี้คือรู้เลยว่า ทำมายังไม่เกิน10ชุด15ชุดแต่ถ้าเกิน30ส่วนใหญ่เนี่ย จะค่อนข้างนิ่ง แล้วพี่พลก็จะเริ่มให้ challenge ที่มันสามารถต่อยอดได้เยอะกว่าผมเลยมองว่าถ้ามาเรียนเนี่ยแล้วเตรียมตัวให้มันเกินมาก่อนเนี่ย ถึงเวลาที่ได้อยู่กับพี่พลระยะสั้นๆเนี่ยเราจะได้ไปเยอะกว่าคนที่ไม่เตรียมมา ก็จะคุ้มเงินเรากว่าสำหรับค่าเรียนอะไรเงี้ยครับ ผมมองว่า คือถ้าเขาก๊อปไปแล้วตัดราคาอย่างเงี้ยก็มันก็คงตามคุณภาพแหละครับแต่ผมมองว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า value แบบ90กว่าเปอร์เซ็นต์ของการเรียนเนี่ย มันอยู่ที่ คนสอนไม่ใช่หน้าเทรดหน้าเทรดเนี่ย มันหาเอาได้ทั่วไปอะครับสิ่งที่พี่พลใช้ก็ไม่ใช่วิชาพิสดารแบบ แต่มันคือการเอาของธรรมดามารวมกันให้มัน effective ที่สุด แล้วผมมองว่า value จริงๆอยู่ที่คำแนะนำของพี่พล ไม่ใช่ตัว ทฤษฎี ผมเลยคิดว่า ถ้าตัดสินใจว่าจะไปเอาของที่มันถูกกว่าแล้วเคลมว่าเหมือนเนี่ย ผมมองว่ายังไงก็ไม่เหมือน พี่พลเป็นโค้ชคนแรกเป็นอาจารย์คนแรกสำหรับเรื่องเทรดเนี่ยที่ไม่ว่าจะถามอะไรเนี่ย พี่พลตอบได้หมด เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่เยอะมีนักเรียนมาเยอะผมคิดว่าทุกคำถามของผมทุกปัญหาที่ผมทำพลาดเนี่ย พี่พลเห็นมาหลายครั้งแล้ว ในขณะเดียวกันเราก็ต้องถามตัวเองว่า คนที่เขาก๊อปไปเนี่ยเขาจะทำได้ขนาดนี้ไหม แล้วผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องเวทดูว่า จะเอาแบบไหน งั้นผมมองว่าหลังจากผมเรียนจบมาแล้วเนี่ยวิธีที่ผมมองว่า effective สำหรับผมที่สุดคือ ไม่ใช่ว่าดูจดแล้วค่อยทำการบ้านแต่มันคือดูลองทำการบ้านเราค่อยกลับไปจดเพราะว่ารอบแรกที่ผม จดคือพี่พลจะแนะนำว่าดูวิดีโอก่อนหลายๆรอบแล้วก็จดสรุปแล้วมาทำการบ้าน แต่ผมอะตอนแรกที่จดมาแม่ง แทบไม่ได้ใช้เลยครับคือเหมือนเราอะยังไม่เจอปัญหา ว่าเราพลาดอะไรเรางงอะไรหน้างานเวลาฝึกทำจริงๆสิ่งที่เราจดเราก็ไปจดอะไรหมูหมากะไก่มา <laughs> ที่แบบ มันกูไม่ต้องรู้สิ่งนี้ก็ได้ คือผมเลยมองว่ามันควรเป็นแบบ trial and error ครับคือวิธีที่จะเรียนคลาสพี่พลได้ดีที่สุดยิ่งเรามี error เยอะ trial เยอะเราก็จะมีเรื่องให้ไปถามพี่พลเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยจนถึงคลาสสุดท้ายเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราควรมองหาอะไรเวลาเราทำพลาดเราควรตั้งคำถามแบบไหนกับพี่พลอะไรเงี้ยครับก็ยิ่งทำเยอะก็จะคุ้มตัวเราเอง ที่สุดครับ ก็เลยแนะนำว่าให้ทำ <laughs> ให้ทำแล้วค่อยกลับไปจด <laughs> สำหรับผมนะ